สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสี่เสือ สี่เสือสามค่ายครับ ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลัง วาดงานขุดลอกพี่น้อง โอ้ นี่เป็นซูเปอร์นะ ซูเปอร์อยู่ข้างบนแล้วก็คันที่สองเป็น เอส เอ็ม kobelco สองคันครับ แล้วก็ Komatsu แล้วก็มีเคส ไป โอ้งานออกเร็วครับนะ ถอยโคลนมางี้เลย นี่ครับ โอ้ สุดจัด ซูเปอร์นี่เกิดก่อนนะครับ รุ่นแปดซูเปอร์ เอส เอ็ม เอส เอ็ม อยู่ข้างล่าง เครื่องยนต์ฮีโน่ครับแพ็คคู่เนี่ย สี่สูบ สี่สูบ ของมันเร็ว ส่วน เอส เอ็ม ก็ เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี โอมาสึรุ่น พี ซี สองร้อยรุ่นแปดครับหกสูบ เคสก็หกสูบครับ อันนี้แกว่าเพื่อนครับอยู่ข้างบน ตระกูล kobelco แล้วก็ตักข้างบนก็สวิงเร็ว อยู่ข้างล่างอาจจะหนืดหน่อย เคสแต่งครับนะ แต่งขอบอยู่โน่น ว่าต้องดึงเร็ว เพราะเป็นทางผ่าน ร่วมด้วยช่วยกันครับ ชื่นชอบความเร็ว kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับนะ โอ้โห เอาโยนลงไป เอที่จริงถ้าขุด ขุดดิน ดินลึกนะ หรือว่าขุดให้ลึกเอาดินแข็งนะ แล้วก็เอาโคลน ลงไปน่าจะโอเคครับ ไม่วันนี้ขับฟาสเหลือเกิน เจ้าซูเปอร์นี่มาร์คเอกเลยพี่น้อง เก็บสีสันมาใหม่นี่รอทีเดียวครับ ชั่วโมงบินน่าจะเยอะอยู่ เอส เอ็ม ก็ถือว่าเห็นจะเห็นว่าไม่มีไฟท้ายพี่น้อง นี่ เค สาม วี ครับ เอส เอ็ม นั้น เค เจ็ด ตัวเดินเนปโก้ โคมัสึก็เครื่องโคมัสึนะครับนะหกสูบ เบียดเบียดร้อยห้าสิบคนละ เคสก็ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ หกสูบคอมมันเร็วเหมือนกัน ปุงกีก็พอกันไหมน้อง kobelco นี่ ศูนย์จุดเก้าสาม แต่ว่าโคมัสึนี่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เคสนี่หนึ่งคิว เออ จัดจ้านจริงครับ รวมด้วยช่วยกัน ปลาไหลจะหนีไปไหน โอ้ เอส เอ็ม จะเร็วไม่ได้เพราะว่าดินมันจะโคลนจะ กระเด็นกระดอนครับ แอบดูแตงรอนะพี่น้อง ปันท้ายไม่มีถลอกเลย ตัวซุปเปอร์นี่ อ่ะ เหลืออีกสามครับอยู่ในบ่อ เดี๋ยวขยายให้ดู เออ เจอปลาเนี่ย ไงยังไง กินกินยังตะภาพกินยัง
ฮะ
ตะภาพกินยัง
ไม่กิน
ปล่อยแล้วบ่
จะไปปล่อย
ไปปล่อยยัง
เรามาทางไกลกินของอย่างนี้ไม่ดีหรอก
อ๋อ กินแต่ปลาเนาะ
ฮะ
กินปลาทูได้อยู่
เออ
อ่ารวมด้วยช่วยกันโอ้เร็วเลยนี่ เร็วออกเร็วงานออกเร็ว
เหรอ
แล้วทำไงไอ้ที่วางโคลนจะทำไงจะวางพอ ตรงเนี้ย
เออ เดี๋ยว ไล่ไล่ไล่มาลงอันนี้ให้หมด
หมดที่ไหนมีแค่นี้
ฮะ
ที่แค่นี้จะหมดยังไง ต้องเอาดินแข็งออกเนาะ ให้มันลึกกว่า แล้วก็กวาดเลนเข้าไปได้ไหม
ได้ขุดลึก
ขุดลึกๆเลย เอ๊ะคนขับคนขับคนเดิมไหม
ๆนะ ขับคนขับเหมือนเดิม
เนี่ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหมดทุกคัน
อ๋อ อ๋อลูกพี่ไปไหนล่ะวะ
ทุกที่อยู่ในรถ
อ๋อเปิดแอร์ตากอากาศอยู่ หลับหลับในรถอยู่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ไอ้หนุ่มสมุไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแพ็คคู่ครับพี่น้อง โอ้โอมาสึก็ ลูกครึ่งญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่เคสนั้นเกิดที่อินเดียครับนะ เคส ซี เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ สี่ อยู่นู่นครับ จัดเต็มก็จัดเต็ม นี่ครับผลงาน เอาโคลนออกก่อน โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ย อีกสิบวันโอ้อีกเป็นอาจจะเป็นเดือนครับ
นี่ไปไหนมาเสี่ย
ไปปะ
ไปไหนมา ไปใหญ่ไหม
อ่ะ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่หน่อยลงมาครับ เออ นี่ เอส เอ็ม ยังเปรี้ยเลย เอส เอ็ม นี่น่าจะเบียดเบียด แปดพัน ชั่วโมงครับนะ ตัว วาย เอ็น สิบห้า เนี่ย อันนี้รุ่นแปดครับ อ่ะฝีมือทั้งทีมครับนะ สามัคคีสุดยอด เอา สนใจอริยะจัดให้ มุมนี้ไม่ค่อยสวยพี่น้องต้องมามุมนี้จะเห็นสี่สี่คันเลย <laughs> เออ
เอาเขาไปอีกพี่ ไอ้เขาเบียร์ยี่คนไปแกเลย
อ๋อ เจ้าเสียงกระหึ่มเป็นเจ้าพี่โคนะ พี่โค เจอกับ kobelco เคสเอ๊เคสไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ ร่วมด้วยช่วยกันครับ จัดจานในย่านนี้โอ้ดูขนาดชั่วโมงบินนี่ขนาดรุ่นซูเปอร์นี่ ยังรอแล้วครับนะ เอส เอ็ม ก็เรื่อยๆ เอส เอ็ม วาย เอ็น สิบห้า Mark สิบ นะครับ มาสึก็อยู่นู่นอ่างานขุด อ่างเก็บน้ำใหญ่ๆก็ต้องใช้รถใหญ่ครับนะ ถึงจะเสร็จไว เอา สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สนใจ เอส เอ็ม ก็อาริยะจัดไปเลยน้อง อยู่บุรีรัมย์ไปดูได้ที่สุรินทร์ครับ โคราช อุบลขอนแก่นอุดร เอา เวลาหมดหมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ